การที่ผู้ประกอบการเขาจะทำธุรกิจได้นะครับสิ่งที่เขามุ่งเน้นก็คือการหารายได้ที่เพิ่มบัญชีมีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้ประหยัดภาษีซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เราก็พยายามจะหาวิธีทำยังไงที่แบบลูกค้าที่มีรายการเยอะๆแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วทำยังไงให้ทัน ชื่อนายปฐมพงษ์พินเสนนะครับปัจจุบันก็เปิดบริษัทรับทำบัญชีนะครับชื่อบริษัทเอลวิสการบัญชีอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็รับทำบัญชีตรวจสอบบัญชีนะครับงานทะเบียนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการแล้วก็เป็นแอดมินหลังบ้านนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่อยู่ระหว่างเป็นสตาร์ทอัพกับผู้ประกอบการที่แบบโตพอที่มีพนักงานเป็นของตัวเองอะครับเริ่มต้นเขายังไม่พร้อมที่มีพนักงานบัญชี ก็อาจจะเป็นจ้างทางเราเป็นแอดมินก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะมีความพร้อมที่มีพนักงานคนที่1คนที่2ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับธุรการบัญชีนะครับติดตามใบกำกับภาษีออกใบ ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับทางเราก็มีบริการตัวนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นบริการพ่วงทั้ง ธุรการบัญชีและที่ปรึกษานะครับเดี๋ยวต้องเล่าไปตอนที่เลือกเรียนบัญชีก่อนนะครับก็ตอนนั้นก็คือมีคุณน้าเขาเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีก็คืออยู่สายบัญชีนี่แหละเขาก็เลยแนะนำว่าให้เรียนบัญชีแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพนะครับอาชีพแรกก็คือทำตรวจสอบบัญชีและเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำรับทำบัญชีกับน้าเพราะน้าเปิดสำนักงานบัญชีไว้ก็ทำอยู่2ปีก็คือทำงาน7วันมาตลอดนะครับ2ปีแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาเริ่มทำควบคู่กับงานประจำนะครับก็ทำอยู่ประมาณ1ปีก็เริ่มอยากลองแล้วอยากทำเต็มตัวแล้วเริ่มเปิดตั้งแต่ปี2561นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็มีพนักงานอยู่2คนน้องเขาก็จะมาทำงานทำบัญชีนะครับส่วนเราก็ทำงานประจำนะครับแล้วก็เราก็จะมาช่วยรีวิวน้องวันเสาร์วันอาทิตย์จากวันนั้นก็วันนี้ก็ตั้งแต่7-8ปีแล้วนะครับก็มีการขยับขยายทีมมากขึ้นนะครับแล้วก็แบ่งคนไปทำงานเกี่ยวกับงานสอบบัญชีงานให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการหลายๆที่ครับในช่วงแรกที่รับทำบัญชีนะครับก็มีอุปสรรคว่าเราทำงานประจำด้วยนะครับเรามีเวลาในการทำไม่เต็มที่ต้องแบ่งเวลาแบบตื่นเช้ามาทำแล้วก็ถ่ายโอนงานให้น้องทำต่อแล้วเราก็กลับมาก็มาทำงานต่อนะครับแล้วก็เรารับทั้งงานทำบัญชีและสอบบัญชีอุปสรรคของเราก็คือช่วงเดือน4เดือน5ครับเราก็ต้องแบบทำงานเยอะมากนะครับจนแบบแฟนเนี่ยก็ต้องแบบลาออกมาในเดือน4เดือน5เพื่อมาทำงานให้มันทันในช่วงพีกของงานนะครับเราก็รับคนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามหา Senior ตอนนี้การทำงานของเราก็จะมีเป็น Junior และ Senior เรามี Senior 3ท่าน3ทีมเพื่อให้งานทุกๆอย่างผ่าน Senior ก่อนไม่ได้อยู่ที่เราทั้ง100%แล้วก็ตอนนี้ก็ทั้งผมและก็แฟนก็คือ ทำงานแบบ full time แล้วก็คือไม่ทำงานประจำแล้วก็มาเปิดสำนักงานบัญชีอย่างเต็มตัวครับการที่ผู้ประกอบการเขาจะทำธุรกิจได้นะครับสิ่งที่เขามุ่งเน้นก็คือการหารายได้ที่เพิ่มส่วนบทบาทของนักบัญชีคือการดูแลหลังบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่เขามี ความอยากจะลองทำเองนะครับ สิ่งที่ผมตั้งข้อระวังไว้แล้วกันนะครับ ก็คืออย่างแรกคือบางอย่างมันต้องใช้ความรู้ความชำนาญ เช่น การตรวจสอบเอกสาร เอกสารที่ต้องใช้ยกตัวอย่างเช่นใบกำกับเนี่ยจะต้องเช็คอะไรบ้าง ซึ่งโดยปกติถ้าไม่รู้และใช้ใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องแล้วมาใช้อะครับ อาจจะเกิดความผิดพลาดและอาจจะโดนค่าปรับย้อนหลังได้นะครับ 2คือประเภทของธุรกิจยกตัวอย่างเช่น มีลูกค้าเกี่ยวกับพ่อค้าออนไลน์เยอะ แต่ละแพลตฟอร์มต้องบอกว่ามีความซับซ้อนต่างกันและไม่เหมือนกัน ใครที่ไม่เคยทำจะงงเลยว่ายอดขายคือเท่าไหร่ ยอดลดหนี้คือเท่าไหร่ ยอดส่งคืนคือเท่าไหร่ บางธุรกิจมันซับซ้อนจริงๆ ถ้าไม่ได้เชี่ยวชาญ โอกาสที่จะทำครบทำถูกต้องมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นทั้งการหารายได้ของทางผู้ประกอบการ แล้วก็การดูแลหลังบ้านของนักบัญชี ควรจะทำควบคู่กันไปนะครับ มันจะทำให้ธุรกิจยั่งยืนต่อไปได้ดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้จักกับทาง FlowAccount นะครับ ก็คือมีพี่ๆสำนักงานบัญชีที่ผมรู้จักแหละ เขาใช้ FlowAccount เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันทำให้เราทำงานสะดวกนะ เราอย่ายึดติดกับการทำบัญชีแบบเดิมๆ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกเปิดใจก็เลยได้มาอบรมกับทาง FlowAccount ซึ่งเขามีการอบรมอยู่ต่อเนื่องนะครับ ก็พอได้ลองใช้ประจวบเหมาะว่าลูกค้าใช้มาแล้ว ก็เหมือนกับเราก็ได้ถือโอกาสได้ลองสิ่งใหม่ แล้วก็ได้ทำไปพร้อมๆกับลูกค้าใหม่ด้วยเลยครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราจะเป็นธุรกิจขายของออนไลน์นะครับ ซึ่งเริ่มโตมาตั้งแต่ช่วงโควิดเลย คือเศรษฐกิจอาจจะแย่เนาะ แต่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์บูมมาก แล้วก็เราได้ลูกค้าจากขายแบบ Shopee Lazada เยอะมากครับ มันเลยทำให้เราได้ลองผิดลองถูก เราก็พยายามจะหาวิธีทำยังไงที่แบบลูกค้าที่มีรายการเยอะๆ แบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แล้วทำยังไงให้ทัน ยกตัวอย่างเช่น ฟังก์ชันแพลตฟอร์มเนาะที่สามารถ API ข้อมูลจากแพลตฟอร์มเข้าตัว FlowAccount เลย ซึ่งทำให้ประหยัดเวลาในการทำงานได้เยอะพอสมควรครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเรา rekey 1ใบก็คือ1บิลนะครับ ซึ่งเหมือนต้องใช้แรงในการคีย์เยอะมาก แล้วก็ลูกค้าที่ขายของออนไลน์คือเขาขายกันแบบหลักหมื่นใบอะครับ ซึ่งใช้เวลาเยอะ พอเรามีตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ก็ทำให้แบบ API ข้อมูลได้เร็วใช้เวลาจาก 3 วันเหลือ 1 วันนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากครับ ก็หลังจากที่เราได้เริ่มลองใช้อะครับ ก็เริ่มรู้สึกว่าเออลูกค้า Gen ใหม่ๆ ชอบอะไรที่เป็นโปรแกรม on cloud เขาชอบดูโปรแกรมที่มันเป็น real time มากขึ้น ออนไลน์มากขึ้น อยากดูเองไม่อยากรอ 1 เดือนแล้วดูครั้งหนึ่ง งั้นเรามาเป็น partner ดีกว่า แล้วก็ชวนลูกค้าที่เขาเปิดใจกับโปรแกรม FlowAccount เนี่ยก็ลองทำ สิ่งที่จะทำให้นักบัญชีสะดวกขึ้นก็คือด้วยความที่ FlowAccount อะครับมันสามารถใช้งานได้ในทุกที่ทุกเวลานะครับขอให้เรามีคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับมันก็เลยทำให้การทำบัญชีหรือการบันทึกบัญชีตรวจสอบข้อมูลไม่จำเป็นว่าต้องเข้าออฟฟิศแล้วมาทำงานนะครับเราสะดวกที่ไหน เราก็ทำได้เป็นความยืดหยุ่นที่ทาง FlowAccount ทำให้เราได้สะดวกขึ้นนะครับส่วนผู้ประกอบการนะครับด้วยความที่ความสะดวกของการที่เข้าได้ทุกที่เช่นกันนะครับเขาก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องหรือว่าดูข้อมูลยอดขายได้แบบ real time เอกสารเกิดขึ้นมีการขายเขาก็ดูได้เลยก็ตอบโจทย์กับผู้ประกอบการยุคใหม่ได้เลยครับบางคนนะครับเขาจะมองในมุมของพ่อค้าเนาะซึ่งเขาก็จะมองว่าบัญชีมีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้ประหยัดภาษีซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องส่วนการจะวางแผนภาษีก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำให้กับทางผู้ประกอบการในกรอบของกฎหมายที่ทำได้อันเนี้ยคือสิ่งที่ควรจะปรับให้เข้าใจที่ตรงกันครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับงานทำบัญชีงานที่ปรึกษานะครับก็ทางเราก็ยินดีให้บริการนะครับสามารถติดต่อได้ในช่องทางเว็บไซต์นะครับ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรนะครับ